ครับ ได้ครับ
จะเอามาให้ฉันทำไม
กำนันเลืองฝากมาให้ บอกว่าพรุ่งนี้จะไปทำเรื่องประกันตัว คืนนี้ให้ทนทนนอนไปก่อน
อี เหม็นก็เหม็น เอาวะ หุบก็ได้ ไม่งั้นโดนยุงกัดตายกันพอดี
สิ่งที่ผมจะช่วยคุณได้คือให้คุณพูดความจริง สารภาพทุกอย่างที่คุณทำไป ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ทำไมเอกถึงพูดแบบนี้คะ
ผมช่วยได้แค่นี้จริงๆ พี่ฝากด้วยนะนัท
ได้ครับพี่เอกขอบคุณนะครับที่ช่วยผมหาหลักฐาน
เอก นี่มันอะไรกันคะ เอกเป็นคนหาหลักฐานมาจับมีนงั้นเหรอ
คุณฆ่าพี่ชายออน สั่งฆ่าเพื่อนสนิทออน คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่ามีน
ที่เอกทำแบบนี้เพราะนางออนใช่ไหมแล้วมีนล่ะ มีนเป็นอะไรสำหรับคุณ คุณทำแบบนี้กับมีนได้ยังไงคุณทำแบบนี้เลย
มีน คุณไม่ได้อยู่ในใจผมมานานแล้ว ที่ที่คุณควรจะอยู่หลังจากนี้ก็คือคุก
ถ้ากูออกไปได้เมื่อไหร่นะ มึงสองคนไม่รอดแน่ ไอ้เอก ไอ้ออน
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายต่ อนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ